Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปผลแล้วก็สถานการณ์ในรอบ sprint race หรือว่า TissotSprint ของ MotoGP สนามที่ สิบเอ็ด นะครับ จบลงไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับสำหรับ TissotSprint สนามนี้จำนวนแข่งเต็ม ยี่สิบแปด รอบ ดังนั้น sprint race ก็แข่งกันครึ่งหนึ่งนะครับ แข่งกัน สิบสี่ รอบสนาม grid start ครับ pole ใน race นี้เป็นของมาตินนะครับ ข้างๆเขาก็เป็นฟรานเชสโก มาเนยาและก็มาร์ค มาเกส แถวหน้าครับ สาม grid แรกเป็นรถแข่งดูคาติหมดเลย แถวที่ สอง มีอาเลส เอสปาการโรนะครับ แจ็คมิลเลอร์ แล้วก็มาริเบียเลสครับอพิเลีย เค ที เอ็ม และอพิเลียครับ ให้สังเกตตัวเลือกยางนะครับ ใช้ medium soft กันเกือบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าแถวที่ สอง มีแจ็คมิลเลอร์ใช้ medium medium นี่ครับ แถวที่ สาม มีบัสเตียนินี่นะครับ มอร์บิเดลลี่ มาโกเบเซคีแถวที่ สี่ มีโปเอสปาการโรครับ อเล็กมาเกส แล้วก็แบรดบินเดอร์ครับ แถวที่ ห้า ครับ grid ที่ สิบสาม ก็คือมิเกลเลราต่อด้วยเปโดรอคอสตา ฟาบิโอกวาตาราโร ออกุสโตเฟรเดสอยู่ใน grid ที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นซาโก้ grid ที่ สิบแปด เป็นลูก้ามารินีครับ สิบเก้า โจอันเมีย ยี่สิบ เป็นราอูเฟรนันเดสนะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็คืออเล็กซ์ริน ยี่สิบสอง ทาคากินาคามิครับ ยี่สิบสามคือเซฟรานแบรโด แล้วก็ปิดท้าย grid ด้วยนักแข่ง wild card อีกคนหนึ่งก็คือลอเรนโซซาบาดอรี ตัวเลือกเบรกครับ สนามนี้เนี่ยเบรกหนักมากนะครับ ก็ทางด้านของเบรมโบครับ แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ standard ไปจนถึง High Mass หรือว่า Extreme Cooling เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละทีมหรือว่านักแข่งแต่ละคนจะเลือกใช้ตรงไหน นี่ครับ grid start ในแถวหน้าครับ ดูคาติหมดเลย pole เป็นมาตินนะครับ ข้างๆเป็นเปกโก้ แล้วก็ต่อด้วยมาร์คมาเกสครับ นี่เป็นการออกสตาร์ทที่เป็นแถวหน้าครั้งแรกที่ สาม คนนี้ได้ออกตัวพร้อมกันในแถวหน้านะครับ มาติน เปกโก้ แล้วก็มาเกส อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิผิว track อยู่ที่ สามสิบแปด องศา ลม ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าแผ่วๆ ช่วงออกตัวมาครับ จังหวะออกตัวมาตินทำได้ไม่ดีครับสนามนี้ กลายเป็นเปโก้ บันยาญ่าที่ขยับขึ้นมานำอย่างรวดเร็ว นะครับ แล้วก็ตรง chicane ตรงนี้ครับอเล็กมาเกสล้มลงไป น่าเสียดายครับ ได้ grid ที่ดีด้วย มาร์คมาเกสเริ่มต้นเกมได้ดีครับ ไล่เกาะไปกลุ่มหน้า แล้วตัวของมาตินเนี่ยมาเอาคืนเปโก้ได้ครับ ตั้งแต่รอบแรกเลย แต่หลังจากนั้นครับเปโก้แซงได้ครับในช่วง sector สุดท้าย มาตินสอดในคืนครับคุณผู้ชม แต่ว่ามาตินเนี่ยจังหวะที่ ผ่านรอบแรกมาครับกำลังจะเข้า chicane ครับทะลุครับ จะแซงแต่เบรกไม่อยู่ครับ นี่ครับจังหวะเข้ามาที่โค้งสอง เบรกหน้าแล้วล้อหลังยกครับ เลี้ยวไม่ได้ สุดท้ายต้องปล่อยรถให้ผ่าน shortcut ไปครับตรง chicane สอง เอ สอง บี แต่พอออกมามาตินเองก็ โดน long lap penalty นะครับ หลังจากนั้นไม่กี่รอบ นี่ครับทีมงานของฮอกเก้มาตินครับเซ็งเลยครับ กับการจังหวะที่ shortcut แล้วโดน long lap penalty ครับ ก็ให้เตรียมใจไว้ได้เลยนะครับ กับการแข่งขันถ้าเกิดนักแข่งคนไหนหลุดไปบริเวณ chicane ตรงนั้นครับ จะต้องโดน long lap penalty แน่ๆ มาตินเข้าไปในขณะที่เหลือ เจ็ด รอบสนามครับ ครึ่งทางการแข่งขันพอดี มาร์คมาเกสขึ้นมาอันดับสองนะครับ เกือบจะโดนอเลสเข้ามาบี้ด้วยครับมาติน แต่ยังดีครับที่เร็วกว่า รักษาอันดับสามไว้ได้ครับ จากนั้นเนี่ยกลุ่มนี้สู้กันสนุกครับในช่วง ห้า รอบที่เหลือ ก็มีเอเนีย บาสเตียนี่ครับไล่บทอยู่กับแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ รวมไปถึงแจ็คมิลเลอร์ด้วยนะครับกลุ่มนั้น นี่ครับสามคนเข้ามาพร้อมกันที่โค้งหนึ่ง จังหวะแล้วก็ สไตล์การเข้าก็แตกต่างครับ นี่เป็นจังหวะที่บาสเตียนี่แซงผ่านแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ขึ้นมาครับ ตอนท้ายเนี่ยครับมาร์คมาเกสล้มครับคุณผู้ชม วิ่งอยู่ในอันดับสองคนเดียวครับ ล้อหน้าพับไปเองครับ คือจังหวะที่แบนเข้าโค้งมาพอดี แล้ว grip หน้าครับ front end มันไม่จับ เข้าไปแล้วหน้ามันสับสับครับ สุดท้ายล้ม วิ่งต่อไม่ได้ครับ เอารถแข่งขึ้นมาได้ก็จริง นำกลับเข้า pit ขณะที่เหลืออยู่สี่รอบสนาม แล้วจากนั้นครับเป็นเปโก้นำยาวครับ ห่างออกไปประมาณ สี่จุดห้า วินาทีครับ สนามนี้เปโก้ทำงานได้ละเอียดมาก ทำงานได้ดีมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ออกจาก pole แต่รอบ sprint เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความเร็ว ดาวิเดทารอสซี่ดีใจครับ ไม่เก็บอาการเลย พอชัยชนะในรอบ sprint ครับทำให้เปโก้บันยาย่าเก็บคะแนนขึ้นมาเท่ากันกับฮอเก้มาตินครับ แต้มเท่าครับคุณผู้ชม มี สองร้อยห้าสิบ คะแนนครับ แต่ว่าเปโก้นั้นชนะในเมนกลางปีมากกว่า ก็เลยขยับขึ้นมาเป็นหัวแถว อันดับที่ สาม คือบาสเตียนินี่นะครับ อันดับที่ สี่ ก็คือมาร์คมาเกสในคะแนนสะสมนะ ส่วนผลการแข่งขันนะครับ อันดับหนึ่งเปโก้อันดับสองมาติน แล้วก็อันดับที่ สาม ก็คือทางด้านของอเลช เอสปาการโรครับ ได้เหรียญทองแดงไปสำหรับอเลช นี่ครับ ผลการแข่งขันมาดูอีกทีนึงนะครับ เปโก้ชนะนะครับ ห่างจากฮอเก้มาตินถึง สี่จุดหกเจ็ด วินาที ในอันดับสองนะครับ อันดับที่ สาม ก็คืออเลช เอสปาการโรอันดับที่ สี่ เอเนปาซินี่ครับ อันดับ ห้า แจ็คมิลเลอร์ หก เป็นแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ครับ อันดับที่ เจ็ด เป็นแบดบินเดอร์ แปด มาโกเบเซคคีครับ อันดับที่ เก้า โปเอสปาการโรแล้วก็อันดับ สิบ เป็นเปโดอคอสตา เปโดคอสตายังไม่ดีพอที่จะได้แต้มในรอบ sprint สนามนี้นะครับ ก็ถือว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โปเอสปาการโรได้ไปหนึ่งแต้มนะครับ นักบิด wildcard ของ เค ที เอ็ม กลายเป็นว่า เค ที เอ็ม คนอื่นนะครับ มีแจ็คมิลเลอร์ แบดบินเดอร์ กับโปเอสปาการโรได้แต้มไปหมดเลยในรอบ sprint สิบสอง เป็นเบียเลสครับ สิบสาม ฟาบิโอกวาตาโร กวาตาโรสตาร์ทใน grid ที่ สิบห้า นะครับ ไล่ขึ้นมาต่อสู้เต็มที่แล้ว แต่ก็ยังเป็นรองรถแข่งจากยุโรปเยอะมาก จบอันดับที่ สิบสอง สิบสาม เป็นมิเกลเลราครับ สิบสี่ ราอูเฟรนเดส สิบห้า โยฮันซาโก สิบหก เป็นทาคาอากินาคากามิครับ อันดับที่ สิบเจ็ด ลูก้าเมรินี สิบแปด เป็นลอเรนโซซาวาโดรีนะครับ แล้วก็ สิบเก้า โจอันเมีย ยี่สิบ อเล็กมาเกสนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเอารถเข้าเส้นชัยได้ ที่ไม่จบการแข่งขันไปแล้วครับ มีล้มกันไปก็คือออกุสโซเฟรนเดส อเล็กรินนะครับ มาร์คมาเกสล้มแล้วก็ต้องเอารถเข้า pit ไป ขณะที่เซฟานแบรโดออกจากการแข่งขันไปตั้งแต่ช่วงต้นต้น race ครับ ผ่านไป สาม รอบเท่านั้นเอง คะแนนสะสมหลังจากผ่านในรอบ sprint ครับ ฟรานเชสโกมานายาตีตื้นแล้วก็เก็บคะแนนเข้ามาเท่ากันแล้วครับ เท่ากันกับฮอเก้มาตินที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนน อันดับ สาม เป็นบัสเตียนินี่ครับ ห่างออกไป ห้าสิบสอง แต้ม อันดับที่ สี่ มาร์คมาเกสไม่มีแต้มอีกแล้วในรอบ sprint นะครับ อันดับที่ ห้า มาริกเบียเลส หก เป็นเปโดคอสตาครับ เจ็ด แบรดบินเดอร์ แปด อเลช เอสปาการโรครับ อันดับที่ เก้า เป็นฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโอ ดิกเจียสนามนี้ถอนตัวนะครับคุณผู้ชม ไม่ผ่านความฟิตนะครับ จากการที่พลาดล้มในการฝึกซ้อมรอบ พี อาร์ ช่วงต้นเลยนะครับ หัวไหล่หลุดครับ grid ที่ สิบ เป็นอเล็กมาเกสอ่ะขออภัยครับ อันดับ สิบ บนคะแนนสะสมเป็นอเล็กมาเกสนะครับ ต่อมาตรงนี้มีมอร์เบลลี่นะครับ ตามด้วยเบเซคีโอลิเวร่ากวาตาโรมิลเลอร์นะครับ แล้วก็ทางด้านของราอูเฟรนเดส ออกุสโตเฟรนเดส สิบเจ็ด สิบแปด เป็นซาโก้นะครับ ซาโก้เป็นคนที่เก็บคะแนนสะสมได้มากที่สุดใน Honda นะครับ สิบสี่ แต้ม ตามด้วยเมียมี สิบสาม แต้มนะครับ นาคากามิมี สิบเอ็ด แต้ม รินอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ มี แปด คะแนนนะครับ แล้วก็ข้างหลังมีแดเนียลเปโรซ่านะครับ โปเอสปากาโร แล้วก็ลูก้ามารินี มารินียังคงเก็บได้แค่แต้มเดียวเหมือนเดิมนะครับ คะแนนสะสมประเภท Constructor ครับ รถแข่งดูคาตินำโด่งเลยครับ ห่างจากอาพิเลียอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน อันดับ สาม เค ที เอ็ม ครับ สี่ และ ห้า ครับ ยามาฮ่า และก็ Honda นั่นเอง นี่ครับ คะแนนสะสมประเภททีมครับ ดูคาติโรโนโวทีมก็เก็บคะแนนสะสมห่างออกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นทั้ง บัญญาย่าแล้วก็บาเซนี่นั้นช่วยกันเก็บคะแนนให้ทีมได้เยอะเลยทีเดียว นะครับ มีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบแปด คะแนน ห่างจากอันดับ สอง ก็คือ Pramac Racing ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คะแนนครับ อันดับ สาม เกซินี่ครับ มาร์ค มาเกส ปาเล็ก มาเกส ก็ช่วยกันเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับ สี่ Aprilia Racing ครับ ห้า เป็น Pertamina Enduro วี อาร์ สี่สิบหก Racing Team นะครับ ก็ไล่ลงไปมีทีมโรงงาน เค ที เอ็ม อันดับ หก นะครับ Gas Gas Tech ทรี อันดับ เจ็ด Track House แปด นะครับ Monster Energy Yamaha MotoGP อยู่อันดับ เก้า แอล ซี อาร์ Honda สิบ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Repsol Honda ในอันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบสี่ คะแนน นักบิดจากทีมอิสระครับ มาตินนำอยู่นะครับ ห่างจากมาร์คมาเกสอันดับ สอง อยู่ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สาม มาคอสตานะครับ สี่ ดิจิอันอันโตนิโอ อันดับ ห้า เป็นอเล็กมาเกส หก มอร์บิเดลลี่ เจ็ด ก็เป็นเบสเซคีครับ แล้วก็ไล่ลงไปมีอันดับที่ แปด มิเกลเลราครับ เก้า เป็นราอูเฟรนเดส สิบ ออกุสโตเฟรนเดสนั่นเองครับ แล้วก็มีซาโก้และทากะนาคากามิอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นี่ครับ ทีมอิสระพามักนำครับ ตามด้วยเกซินี่ห่างอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน วี อาร์ สี่สิบหก อันดับ สาม ครับ ห่างออกไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คะแนน Gas Gas Tech ที สี่ นะครับ Trackhouse ห้า แอล ซี อาร์ หน้า หก นะครับ นั่นก็เป็นการรายงานผลนะครับของการแข่งขันในรอบ TissotSprint ของ MotoGP สนามที่ สิบเอ็ด นะครับที่ออสเตรีย ซึ่งก็ถือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่เยอะมากนัก แต่ก็จุดเปลี่ยนสำคัญ ใน race นี้นะครับ ก็คือจังหวะหลุด track limit ที่เข้าไปบริเวณ chicane จน shortcut นะครับของฮอเก้มาตินทำให้ตัวเขาเองโดน long lap penalty นะครับ แล้วก็จังหวะพลาดล้มของมาร์คมาเกส ทำให้ไม่สามารถที่จะยืนระยะจนจบการแข่งขันในอันดับที่ สอง ได้ และคนที่ชนะและก็มีทิศทางที่สดใสจริงๆในวันนี้ รวมไปถึงในสุดสัปดาห์นี้ด้วยครับ ก็คงหนีไม่พ้น ฟรานเชสโก บันยาย่านั่นเองครับ